สวัสดีครับผม สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ คลิปนี้ก็สิมาเปลี่ยนคีบนะครับผมเปลี่ยนคีบตัวแรกนะครับ จอห์นเดียร์5203ของผมนะครับ56แรงนะครับคันนี้เพลาเดียว มันใส่บุ้งกี๋ตักอยู่นะครับผมผมว่าสิเปลี่ยนแปลวคีบนะครับผมเปลี่ยนไปใส่มือคีบนะครับผมเพิ่น บอกไปคีบว่ารับจ้างให้นะครับผมตันละ70บาทผมกะ ว่าจะไปรับจ๊อบนะครับผมแล้วจากงานของเสี่ยอ้วบแล้วกะ ว่าสิไป รับจ๊อบจะข้าวนะครับผม เปลี่ยนมือตอนนี้ก็ใส่ตักอยู่นะครับใส่ตักมันตักหินตักทรายอยู่นะครับ โอเคแล้วครับผมสำหรับการถอดบุ้งกี๋นะครับผมมีสลัก สองตัวนะครับผมเป็นสลักยาวเลยนะครับ สลัก ข้างล่างนี่ก็ ใส่ตัวยาวของคีบตัวเก่านะครับผม แล้วก็สลักตัวบนนี่ ก็ของตัวคีบนะครับผม มาใส่หู้นี่ แต่ว่าขั้นตอนต่อไปเราสิใส่คีบ ตัวนี้ผมก็สิถอดแป๊บออกหัวหนึ่งครับมันจะมีสายอีกสายหนึ่งอยู่นำตัวคีบ ตัวนี้มันเป็นสายของคีบนะครับผมไปกับตัวกำมันน่ะ ผมมา เอาสายเดียวมาขันต่อกันไว้เลยก็คือตัวกำไม่ต้องใส่นะครับผม ได้ใส่แต่ตัวยกกับตัว ง้อมือมันนี่ครับงวมหงาย ทีมงานก็เอา สลักไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ้ง เว้ยมันเบาน็อตไปเว้ย เดี๋ยวเบิ้งขั้นตอนการใส่คีบกันเลยครับผม ถอดออกแล้วหน้าตาตัว คีบเพียวๆห้องกับประมาณนี้นะครับ นี่ทีมงานผม ครับผมจะมาใส่คีบตัวนี้นะครับผม ครับ ใส่สลักอ่ะ สลักเงามันเด้ ใส่ฟังนี่ก่อนเด้อ นี่ใส่ฟังนี่ก่อน ไม่ใส่ฟังพี่เฮา ไป โอเคแดงน้อย นี่ก็กูได้เอินมาซอยมันได้จมตอนนี้ละ มึงถ่าเสียบสลักบักแดงน้อยจมตัวนี้เนี่ย
เออบอกไปเบิ้ง
ว่าฟังเนี่ยเอาไปนี่ก่อน
ใส่อยู่ ใส่ซุ่มนึงประมาณนี้
เดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้นะครับ ว่าอาจจะใช้เวลาด่วนจักหน่อย คลิปนี้ก็วิ่งกันสั้นครับ อาจจะ ไล่ตาแน่หน่อยนะครับ เอาโอเคครับผม เสร็จไปเรียบร้อยนะครับผมสำหรับหนึ่งรายการ ตอกสลักโตยาวนะครับผมตอกสอดมาเลย รวมทั้งขาคีบขาหยังนะครับ นี่ ก็มีทีมงานมาซอยครับ มันเฮ็ดผู้เดียวเองบ่ได้นะครับผมก็เลยเอิ้น หมู่เอิ้นพวกมาซอยนะครับ นี่ รายการต่อไปผมก็สิเอา สลักตัวกลางนี้นะครับผม นี่ ตัวกลางนี่นะครับผมเอามาใส่ตัวนี้ เดี๋ยวให้
ถอดไม่ได้ละ
เพื่อนผมทา เสียบใส่นะครับ
ถอดไม่ได้
ฮะ
ถอดอะไรไม่ได้
มันโพแต่
บอก มันต้องใส่ทางนี้
บ่เป็นหยังเดี๋ยวกูยกขึ้นมันก็ต่ำลงแล้ว
เออ
เอาโอเคผมเสร็จไปนะครับผมสำหรับการใส่กระบอกตัวคีบตัวงอมไม้นะครับผม เหลืออีกตัวสุดท้ายนะครับผมตัวกระบอกไฮดรอลิกกำนะครับผมก็คือเราต้องสลับสายใส่นะครับผมเดี๋ยวผมสิไปต่ออยู่ข้างบนนะครับผมสิเลียนหอยๆไปแบบนี้ก่อนนะครับ โอเคครับผม ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมจำเป็นที่ต้องดับเครื่องนะครับผมถ้าบ่ดับเครื่องน้ำมันไฮดรอลิกนี่ฉีดออกเลยนะครับ เพราะว่าเราสิได้ขันแป๊บตัวนี้ออกนะครับผม แป๊บที่มาจาก ถังไฮดรอลิกนะครับผมแล้วก็มาเชื่อมเข้าซ้ายนี่ สายตัวกำมันนี่ตัวซ้ายนี่ก็ใส่เข้าไปตัวนี้ครับ ก็สลับหาเบิ่งครับ มันจะมีตัวของไผของมันอยู่นะครับ นี่ โอเคเดี๋ยวผมตั้งกล้องครับ คลิปนี้ก็ใช้เวลาหน่อยครับเพราะว่า ขันโดนครับน็อตไม่ได้ขันอย่างเดียวก็สิเอามาเข้าขันอยู่โฮมนะครับผมเอามาขันอยู่โฮมนะครับ ไปตั้งกล้องไว้ครับผม อ่ะโอเคครับผมเซตเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการ ใส่คีบนะครับผมเปลี่ยนปุ้งกีออกแล้วก็ใส่คีบนะครับถอดออกสลักก็มี2ตัวนอกนั้นก็สลับกลับสายไฮดรอลิกนะครับนี่ นะครับผมโอ้แบตก็จะเบิดแล้ว นะครับผมเมื่อกี้มันมีสายเดียวผมเอามาเชื่อมใส่กันไว้นี่เพราะว่าเขาปิดแป๊บตัวนี้ไว้นะครับผม แล้วก็สายนี่มันก็มีฝั่งเดียวนะครับผมถอดออกจากอีกฝั่งนึงแล้วมาลงอีกฝั่งนึงครับสายตัวค่าอยู่นี่ก็มาซุบใส่นี่ขึ้นครับ นี่ เอาเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิเช็คระบบเบิ่งนะครับผมก่อนที่เฮาสิสตาร์ทก็สิเช็คเฮาก็ ต้องเบิ่งระดับน้ำมันไฮดรอลิกก่อนนะครับผมคาเทียมันขาดมันหยังนะครับ นี่ถังของผม นี่อยู่ข้างหลังมัน นะครับผมระดับก็โอเคครับเครื่องถังนะครับ บ่ต่ำกว่าเกณฑ์นะครับ โอ้สตาร์ทเบิ่งล่องยกขึ้นล่องกำล่อง งอมหงายเบิ่งนะครับ เอาไปแล้วครับ น้ำมันไปแล้ว นี่ ของโฟกัสบ่ นะครับลองมันยกขึ้น เอาลง งวมหงายครับ กำแบครับกำ ตัวนี้แบ โอเคครับผม สำหรับการเปลี่ยน ดับไปก่อนนะครับ โอเคครับสำหรับการเปลี่ยนไฮดรอลิกการเปลี่ยนมือคีบนะครับผมเปลี่ยนมือใส่อุปกรณ์อเนกประสงค์ได้หลายอย่างนะครับผมว่าจะเป็นตักบ่ว่าจะเป็น คีบโอ้ได้ หลายอย่างแห้งนะครับผมสำหรับตัวคีบนะครับ นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม คลิปนี้บ่มีอย่างไรครับถ้าทุกท่านมาเบิ่ง วิธีการเปลี่ยนคีบสไตล์ของผมนะครับใช้เวลาประมาณ อะไรเต็มๆประมาณ30นาที40นาทีครับ ครับผมเพราะว่า มันเฮ็ดผู้เดียวบ่ได้ครับต้องมีผู้หนึงจับดันใส่มีผู้หนึงเคาะ โอ้มากมายหลายอย่างนะครับผม เอาคลิปนี้ผมก็สิขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับเด้อ นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ